แม่นก็เฮียเปียวว่าสิไปอันยำแมงอีซอนนำเขาเต็มวัน
ครับ
อ๋อ นอนเกียกเอารถรุ่นนี้ นอนเกียกเอารถ
โอ้ย ไม่ผม
ให้ผมยำนำเนี่ยครับ อย่างลงไป เออ
เอาออกไปบ่
ครับ
โอ้ เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับเด้อ
หมานอยู่บ่
หมานอยู่เมื่อคืนน่ะ
โอ้ เป็นตามุมมืออยู่บ่มื้อนี้พ่อ
มุมมุมมุมกันแล้วแล้วก็ไปยำจีซอนนำเขาเจ้าตัว
โอ้ เจ้าให้
นั่งว่าดิ
ไอ้หน้าหน้าหัวเราะ
หาจีซอนนะ
ยำจีซอนอีก
บ่ขาดเจ็บติดเสือ
มื้อนี้รถดั้มซิ่งบินด่วนมาแล่นนำครับ จวดอย่างเดียว สายจวด เบิ่งเฮียเปียวจอดรถครับเนี่ย มีนัยยะนะครับ จอดแบบนี้นี่ ไม่ใช่ว่า <laughs> หาโพดหรือว่าหาคู่แท้ หรือว่าหาแนว หาหม่องแมะ
เมื่อวานนี่วนรอบหนึ่งกันนะครับ ผมวนมาจอดฝั่งนี้มันสูงโพดนะ บาดโลงมาได้อะ ก็เลยไปจอดในหลุมพุ้น บาดนี้มันแรงมากก็เลยถอยเทียบมากันหน้ามาเถอะนะ
เอาหมูรุ่นก็เอาไมโครลงรถไปขุดหลุมไว้ เออ ลง รถบ่รถเสียบลงเลย
ถอยขึ้นมาได้บัดนี้
ก็แต่ก็เฮ็ดโพดไว้
จอดแมะไว้จังซี่ก็ได้แล้วนี่ เนี่ย
โอ้ กูก็บ่รับดีเลยหรอก โอ้ กูได้ดับเหนือนี่ มันรถเที่ยวรู้ว่าสิ
โอ้ย ข่อยพูดแล้ว ใส่กลางเด้อนะ ท่า
เอาเปียวนอนใส่เดี๋ยวนี้ บ่ได้นอนหน้ารถติ
นอน
โอ้ นอน
ฮะ ฮะ นอนอยู่พุ้น อ๋อ นอนหลมอยู่บ่
หลมอยู่ครับ นอนบ่คนขับเลย
ฮะ
เห็นบ่แล้วนอนเลยครับ
นอนบ่คนขับ
แม่น
โอ้ ทางในบ่นอนติ
ทางในบ่ทันได้มุดครับ
โอ้
ว้าย ป่านนี้น้อยไปแล้วตั้งนั้น
บ่ นี่
ต้องอ่านเกม
โอ้ยหัวเหี่ยวเขาบ่หน่อยๆเนาะ
เขาตัดมันบ่ไหวดิตายกันเนาะ
เขาตัดมาเฮาก็ไปตัดอีกเด้
ตัดลงอย่างเดียวกับ
ตัดไปตัดมารถเจ้าของเลยหน่อยลงหน่อยลงเดี๋ยวมัน
ตัดแล้วตัดอีก
ตรงว่ามัน
ตะกี้เราตัดเสียจอยนะเขาเมียไปรับไว้2หาเราไปตัด210เนาะ
ตัดหนักอยู่สนะ
คือว่าที่ได้ว่าได้อยู่ได้งานบ่ได้เงิน
เลยแต่มาโค้เลยแต่มาโค้กับรถดำเนี่ย
โอ้ยตัดไปตัดมาตัดมาตัดไปกันหน่อยลงครับตัว
จื้อจิ
เราหยมเราหยมเราโอ้ดิ้นเสือย
ช่วงล่างนี่รถตัวยังอายแล้วต่อไป
ถุงลมดินแล้ว
โอเว่น
มันก็ว่าลอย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 เท่า
เบิ่งด้วยนั่น
ต้องมาเศร้าครับ
เอาเศร้ามึง
อยู่ในหันมีน้องสองคนพุ่นเนี่ยน่ะ
รุ่นนี้ตั้งท้องโดน
ฮะโอเว่น สิงตาหน่อยมึงเว้ย โอเว่น
บอกให้มันดันเลย
ฮะ
บอกให้มันดันเลย
มีเด็กน้อยสองคนนี้ในหันน่ะ
กินอีกสามคน
เรากินเข้าไปอ่ะ ผู้สามีแหละเรากินเข้าไป กำลังกินแซ่บๆซ้ำเนี่ย
ผู้ที่สามก็สิแม่นนี่ละ
นี่แหละ
นี่แหละผู้ที่สาม
ระวังเด้อ
ว่างเลย
อย่าปาขางพอเปียดเด้อ
หามลงจากรถก่อน
<laughs>
หามลงจากรถเด็ดขาดเลยมื้อนี้
มื้อวันพระจะมาได้กินแท้ๆเด้อ
ไป ไปพอจานพาไปเบิ่งไป ไปเบิ่งน้องอยู่ในหันไป เบิ่งน้องเลยนี่
แล้วกินก้อน
ไปเบิ่งด้วยอันในหัน เบิ่งด้วย ไปเบิ่งด้วยไปเบิ่งด้วย เห็นไหมไปเบิ่งด้วยเห็นไหม
ครับมึงลงไป
ครับมึงด้วยครับมึงด้วย
ย่านเลย
<laughs> ก้มหน้าเลย
กินคนที่สาม
<laughs> บ่กล้าสบตาเลย <laughs> ไม่กล้าสบตาเลยโอเว่น
มือที่สามครับ
วันที่สาม
ว่านมันไป26เที่ยวครับเมื่อวาน
ว่านจัดไป26เที่ยวเถอะเงียบเปียว
มันนี่มี
เมียวะว่านเมียวะ เมียวะ
บัวครับไปแต่ว่ามันห่างสนามโดนมันปวดแขนปวด มันนี่เบิดครับ
พวกมาเลย พวกมาเลยเขาบ้าเฮ็ดจังซี่ สิเดียวได้เนาะ ห้ามดึงด้ำดึงด้ำต้องได้ทิกดากเลย เออบ่แม่นว่าทิกออกปวดออก
ก็บอกเงาเลยมา
เต็มละ แม่มาปูเลย
มันย่ำสีเลี้ยวได้แบบท้องก่อนเนาะ <laughs> ท้องเราไปค้ำพวงมาลัยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ยามสิเลี้ยวแต่ละเที่ยนี่ได้ตูดออกมา <laughs> ค้ำแวบท้องเขา แม่นบ่เปียว
เอามาเลย
แต่ว่ายามแล่นทางตรงนี่
นี่มา
ตึงใส่นี่เบ้ย ตรงที่ลี่
ผ่าห้อง หันนั่งสูงๆ นะ ห้องสูงเลย นี่คือต่ำหัวละ มาต่ำหน้าหัว
เสียงทีลี่
โอ้ มีฮอดปลาเต้น มันสิไปแล่นหยังน้อนี่เนาะ
ยามแลงก็พากันไปแล่นขี้นี่ สายนี่ สุบินเนี่ย ยามแลงไปเอาขี้
มื้อเช้าไปขาย ไปขาย
แต่ขี้ก็ยังตัดกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเหลือ 800 นึงหมดอยู่บ้าน แต่ขี้เที่ยวละพัน
<laughs>
วันนี้ 10 ล้อมา 10 ล้อมาเที่ยวละ 1,500 เนาะ ก็ 10 ล้อ
<laughs>
มึงไปนอนถ่าบ่นี่ ไปตั้งแต่อันลอง 4 ทุ่มจนแจ้งโคตร
รถหลายบ่
ครับ รถมีแต่รถพ่วงเนาะ
ต่อคิวกัน
แม่นครับ
เขาได้ทีละคัน
เขาได้ทีละสองครับ
เขาได้ทีละสองคันแม่นบ่
เพราะว่ามีสองโรง โรงในกับโรงนอก
แต่ละคันใช้เวลาโดนบ่เนี่ย
ถ้ารถพ่วงมันขี่มางอมันก็พูนแล้ว เต็มข้อกระเสียบเต็มพูนแล้ว
เออ
เออ คันบ่หังคันบ่แบกนี่ก็ใส่ธรรมดา
พอดีพองาม
พอดีพองาม คันใดขี่มางอก็พูนแล้ว เอาคานมันเทิงมันมาเลย กวดเลย กวด
บัก 10 ลาวพู้นล่ะติ
ใส่เทื่อละ 2 ชั่วโมงพู้นแหล้ว มันเต็ม
ป๊าด เออ
แต่ว่าคันยามมันไหลเร็วมันก็คราวเดียว
เออ
หกล้อนี่ประมาณ 30 นาทีเต็ม
เด้
มันยากนำรถพ่วงน่ะ หกล้อใหม่ๆ แกะกล่องนำปีกายนี่ แกะขี้อ้อยเซย
เจ้าอัน เอ้ย สิแม่กาว่าจังหวะมันขึ้นไปหลังรถมา อย่างนี้มันดีทำมันเลยนะ ได้หลายจีว่าซั่น
ป๊าด มันใส่โดนปานนั้นติ คันหนึ่ง
บ่ ห่างเทียมก็ไหลคอยเด้ครับ ก็เลยได้บวก อันนั้นคันก็คนก็เฮ็ดไว้ใส่ไว้ใส่คราวเดียวก็เต็ม มันบ่ใส่หลาย เปลี่ยนบางคันดอก บ่ได้เปลี่ยนทุกคันดอก อันนั้นคันก็
มันแล้วแต่เขาสิปล่อยให้มันไหลติ
ครับ เขาปล่อยมันไหลเลย แต่ถ้าเขาสิตรงเอา มันอยากได้หลายเขาก็ตรงนั่นน่ะ เขาสิปล่อยออกเทื่อเดียว
มันขึ้นอยู่กับคนปล่อยอีกเทื่อหนึ่งติ
คนปล่อยมีแต่หน้าที่ปล่อยกับปิด
โอ้
1,200 เด้อ สี่ร้อย
แต่ว่า
มันเป็นหยังมันคือบ่ปล่อยออกมาให้มันไหลๆ เร็วๆ โลดนั่น
มันจักมันเขาบ่รู้คือกันครับ แล้วมันเป็นปาก มันเป็นปากอ้าออกนี่เนาะ เขาก็ปล่อยสุดอยู่ แต่ว่ามันไหลมาเที่ยมันก็ไหลเร็ว บางเที่ยก็ไหลช้า ก็แล้วแต่เขา ซุมอยู่เทิงเพิ่นปล่อยมา บ่ได้เกี่ยวกับคนปล่อย คนปล่อยนี่ปล่อย มันปล่อยออกเบิด
มันเป็นขี้ส่วนใดของมันนี่วะ หม่องไอ้ ขี้ฮ้อนเล่นวะ
ครับ ขี้ฮ้อนหลายคนตัวนึงเหรอ หอมหมดเลย
ขี้ดำ
แต่หัวปีผมไปได้แต่ละสามเที่ยว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ค่อยไปแล้ว
มันนี่รถมันหลายเด้
มันหลาย แต่ว่าซุมเขาเจ้าไปแก่ เขาเจ้าไปแก่คือเขา เจ้าผมบ่ไป ครับ อดหลับอดนอนมี แต่หัวปีไปฮอดใส่เลยล่ะ ย่างไปก็หาคราวเดียว เอาไปตรงออกมา
มันก็จั่งซั่นล่ะ ยามไอ้ปัญหามันน่ะ
ช่วงนี้มันรถพ่วง รถพ่วงหลาย
ไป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  ปฏิบัติการมานี่ไป เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมันมาไว้ให้ อันว่าหั่น สารวัตรเอาน้ำมันเครื่องไปนั่นหรอบ่ นี่แม่นบ่นี่ เบิ่งให้เด้อ แม่นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหยัง มันมีฮอยเปิดจังซั่น ฮะ
คือใสแท้
ฮะ ผู้ใดเอามา
ว่ามันเยอะรถ มันคันนั้นตะกี้เด้อ รถเอฟซีคันนั้น
ฮะ เริ่มปฏิบัติการทำงานครับ วันที่ 2 ครับ ในบ้านนี้ครับ <laughs> ทางอยู่ขาแขนนี่ ต้องเสริมแหนบขวาอีกแล้วนี่ <laughs> เฮียเปียวครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันก่อนนะครับ สวัสดีครับ